Time to go. Oh, oh. Jet, you got the vision to complete the mission. Fly so high. Watch him in the air, he'll get your package there. You are the plane to get the call. You are the plane who does it all. Super Wings, oh, oh. Starring Jet and Dizzy, Donnie and Jerome. Super Wings, let's go! Going round the world, helping boys and girls. Super Wings, Super Wings, Super Wings.
ซุปเปอร์วิงเหินฟ้าผู้พิทักษ์
ตอนเพื่อนระบายสี
ทุกวันนี้ใบพัดของฉันเริ่มหมุนช้าลงแล้วล่ะดอนนี่
โอ้ไม่มีปัญหา ผมมีเครื่องซ่อม ผมซ่อมได้อยู่แล้ว ปู่อัลเบิร์ต น้ำมัน ฟิบฟิบเรียบร้อยแล้วใส่น้ำมันแล้วก็น่าจะดีขึ้น
คุณพระช่วยหมุนเร็วขึ้นมากเลย
ใช่ แล้ว
เจ็ตมาที่ห้องควบคุมมีพัสดุให้ไปส่ง
ได้ครับจะไปเดี๋ยวนี้แหละจิมโบ้ ลาก่อน เฮ้ยจิมโบ้ วันนี้มีใครสั่งพัสดุเหรอ
วิลเลียมน่ะเขาเป็นเด็กผู้ชายอยู่ที่เนเธอร์แลนด์
แล้วอยู่ไหนอะ
ในยุโรป ประเทศเนเธอร์แลนด์นั้นขึ้นชื่อเรื่องชีสที่ชื่อว่ากูด้า
ผมว่ามันต้องอร่อยมากๆแน่
<laughs> แน่นอนเจ็ตหรือฉันควรจะพูดว่า กูด้าวันอร่อยไหม
นอกจากชีสแล้วที่ประเทศเนเธอร์แลนด์มีอะไรอีกไหม
<laughs> ที่นั่นมีทุ่งดอกทิวลิปกับกังหันลม
ผมอยากไปเห็นเร็วๆแล้วสิ
โอเค ถ้าเจอคนที่นั่นให้พูดว่าฮัลโหล Hoe heet je เป็นภาษาดัชแปลว่าสวัสดีคุณชื่ออะไร
ฮัลโหล Hoe heet je
โอ้เย่ ระบบทั้งหมดพร้อมปฏิบัติการไปเลยไปเลยเรียบร้อยแล้ว เจ็ด เจ็ดพร้อมออกเดินทางได้
ได้เวลาขึ้นบิน ไปประเทศเนเธอร์แลนด์
อ้าวนี่สีสำหรับการเขียนภาพของลูกวิลเลียม ลูกพร้อมหรือยัง
เกือบแล้วฮะ ตอนนี้ผมกำลังรอพัสดุอยู่ คิดว่าเดี๋ยวก็คงมาถึงแล้ว
ประเทศเนเธอร์แลนด์มีสีสันสวยงามอย่างกับภาพเขียน บ้านของวิลเลียมอยู่นั่นเอง เจ็ตแปลงร่าง มีพัสดุมาส่งครับ
ชัยโย มาแล้ว
ชั้น 7ตรงเวลาทุกๆครั้ง ฮัลโหล ฮูเฮดเย่
ฉันชื่อวิลเลียม
อ้าวนี่พัสดุของนาย
อ๋อ ขอบคุณเจษ ชุดแปลงทาสีของฉันนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ
แปรงพวกนั้นเหมาะกับการวาดภาพครั้งใหญ่ของลูกมากนะวิลเลียม
ภาพอะไรเหรอ
ฉันชนะการประกวดศิลปะเขาก็เลยให้ฉันไปเขียนรูปนี้ลงบนกำแพงที่อยู่ริมทะเล
ว้าว นายคือจิตรกรชั้นยอดวิลเลียม ฉันว่าเพื่อนๆของนายต้องชอบภาพเขียนของนายแน่นอน
จริงๆแล้วฉันเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ก็เลยยังไม่รู้จักใครแต่การมีเพื่อนก็คงจะดีไม่น้อยเลยพวกเราจะได้ไปช่วยกันระบายสียังไงล่ะ
ฉันจะเป็นเพื่อนของนายเอง
เอาล่ะ ฉันจะไปเขียนภาพลงบนกำแพงเดี๋ยวนี้เลยอยากไปด้วยกันไหม
ไปกันเลย
ว้าว
ว้า ว
กำแพงกว้างกว่าที่ฉันคิดเอาไว้เยอะเลย ฉันคงไม่มีทางระบายสีคนเดียวได้หมดแน่
คิดออกแล้ว ไปขอให้เด็กที่อยู่ตรงโน้นมาช่วยกันระบายสีสิ
โอ้ฉันทำไม่ได้ฉันไม่รู้จักพวกเขา
แต่นายทำความรู้จักกับพวกเขาได้
จริงเหรอยังไงล่ะ
ว้าว นายก็แค่พูดว่า ฮัลโหล ฮูเฮดเย่เหมือนตอนที่ฉันเจอนายครั้งแรกไงล่ะ ดูเราตอนนี้สิ เป็นเพื่อนกันแล้ว
ใช่เราเป็นเพื่อนกันเอาล่ะฉันจะไปแล้วนะ
ฮัลโหล
ฮะ
พูดสิเอามันหลบทำไมนี่ออกมา
ฮัลโหลฮูเฮดเย
ฉันชื่อเปีย นี่บัส ฮูเฮดเย่
ฉันวิลเลียม และนี่คือเจษ พวกเรากำลังจะระบายสีกำแพงกันฉันอยากรู้ว่าพวกเธอสองคนอยากจะมาระบายสีด้วยกันไหม
เย่ น่าสนุกดีออก
เยี่ยม เราต้องการคนเพิ่มอีกสัก 2-3 คน
งั้นเราไปหาเพื่อนเพิ่มกันดีกว่า
และนี่คือรูปภาพที่พวกเราจะช่วยกันวาดลงบนกำแพง
เยี่ยม
นี่คือชุดแปรงทาสีของฉัน เรามาแบ่งกันแล้วช่วยกันระบายสีเถอะ
ตกลง
เรียบร้อย เป็นไงบ้างครับพ่อ
ไม่ยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง จุ่มมือลงมาในกระป๋องสีแล้วไปแปะที่กำแพง เอาละรอยนิ้วมือของทุกคนจะเป็นส่วนหนึ่งของภาพวาดตลอดไป
เย้ ไม่นะ นั่นเสียงฟ้าร้องหรือเปล่า สีที่กำแพงยังไม่แห้งเลย น้ำฝนต้องทำภาพของเราเลอะหมดแน่
งั้นฉันจะขึ้นไปดูว่านั่นใช่เมฆฝนหรือเปล่า โอ้โอ ใช่เมฆฝนจริงๆด้วย ฝนกำลังจะตกแล้วสินะ ฝนกำลังมาแล้ว
ไม่นะ เราต้องทำให้สีแห้งก่อน เดี๋ยวเข้า ทุกคนช่วยกันเป่าสีให้แห้งเร็ว
<laughs> ความคิดดีนะ แต่พ่อคิดว่าถึงจะช่วยกันเป่าก็คงไม่ทัน
งั้นก็ได้เวลาขอความช่วยเหลือจากซุปเปอร์วิงแล้ว
ซุปเปอร์วิงเหรอ
พวกเขาเป็นเพื่อนฉัน พวกเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือ เจ็ต เรียกฐาน
ฐานปฏิบัติการมีเรื่องอะไรเหรอเจ็ต
ตอนนี้ผมอยู่ที่เนเธอร์แลนด์กับวิลเลียม พวกเราช่วยกันระบายสีกำแพงจนเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้พายุฝนกำลังจะมา
ไหนดูสิว่าใครจะเหมาะกับงานนี้ที่สุด ดอนนี่ เดี๋ยวเวลาออกปฏิบัติการเจ็ตอยู่ที่เนเธอร์แลนด์กับวิลเลียมพายุฝนกำลังจะทำให้ภาพวาดของพวกเขาเสียหาย
ดอนนี่ทำได้อยู่แล้ว
ดอนนี่มาแล้ว ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย
ดอนนี่แปลงร่าง ฉันพร้อมที่จะทำเรื่องที่สร้างสรรค์ด้วยนี่แล้ว ชุดเครื่องมือสุดพิเศษของฉัน ฉันมีสิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้ภาพสีแห้งเร็วขึ้น พัดลมที่มีพลังมอเตอร์แรงสูง
ดอนนี่
อะไรอ่ะ
พัดลมเล็กๆแบบนั้นคงทำให้สีทั้งกำแพงแห้งไม่ทันฝนตกหรอกนะ
อ๋อ
ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว แถวบ้านของวิลเลียมมีกังหันลมขนาดใหญ่ด้วยล่ะ
ใช่แล้ว พวกมันเหมือนกับพัดลมยักษ์
ดอนนี่
ฮะ
รีบไปกันเถอะ
ว้าว ดูซุปเปอร์วิงเอาอะไรมานู่นสิ
เจ็ดถือแป๊บหนึ่งฉันจะไปเอามอเตอร์ก่อน แบบนี้คงทำให้สีแห้งเร็วขึ้น
อ๋อ
แห้งยัง
แห้งแล้วนี่ ตอนนี้ภาพสีของพวกเราไม่เปียกฝนแล้ว
เย้เย้เย้
เย้ ทันเวลาพอดีไม่ต้องกลัวว่าสีมันจะเลอะแล้วเข้าไปหลบข้างในกันเถอะทุกคน
แล้วแล้วแล้วฉันจึงอยากเล่น
มาแล้ว
ว้าวภาพวาดสวยมากเลย
ฉันคงทำไม่สำเร็จถ้าไม่มีพวกเธอคอยช่วย ขอบใจที่มาช่วยฉันระบายสีนะ เจษกับดอนนี่ด้วย ขอบคุณที่ช่วยทำให้สีแห้ง
ด้วยความยินดี
ด้วยความยินดี
กลับกันหรือยัง
ลา
บาย
ซูเปอร์วิง
ซุปเปอร์วิง
ส่งของเรียบร้อยแล้ว
ส่งของเรียบร้อยแล้ว